สวัสดีครับ วันนี้พาครอบครัวมาทำบุญครับผม นี่แม่น้ำผึ้ง อ่ะลูกน้ำผึ้งนี่ยาอยู่ข้างหลัง ครับผมน้าพีน้องน้ำผึ้งครับเป็นไงฝากติดตามหน่อยครับ ช่วงนี้เราจะตกปลาน้อยลงนะเดี๋ยวเราเน้นพาครอบครัวมาวัดแล้วกัน อันนี้วัดสะมงคลนะครับผม หลวงปู่เจิมมากำแพงแสน ขับมาจากกรุงเทพไม่ไกลนะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ข้างขวาก็จะเป็น บ่อกุ้ง โอ้ยรถเยอะเหมือนกันเห็นเขาว่าเงียบๆรถเยอะเลยนะครับผม
เจ๊มากเลย ให้เขาออกไปก่อนนะคะ
โอ้โห เงียบสงบ
โอ้ไหนวะไหนเขาว่าเงียบๆทำไมรถเยอะจัง เอาว่าลูก
ความหมายดีอะวัดสะมง
เอานี่เลยไหมข้างนี้ไหม มองไม่เห็น
ก็เราเห็นป๊าป๊า
นี่เมื่อกี้ปลาลื่นเมื่อกี้เด็กดีหัวไม่ฟาด มันลื่นไปข้างบนโหคนเยอะอะ
เดี๋ยวจะถีบป๊า
ไปขึ้นไปหาลูกที่นั่งก่อนไป ไป อ่ะ ข้างในมีอะไรข้างล่าง
เป็นนิทรรศการหลวงพ่อ
เหรอ ไป ฝั่งไหนก็ได้มาฝั่งนี้ก็ได้มาคนเยอะ เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้อ่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้อ่ะนั่งตรงนี้อ่ะ
เหมือนเดิมนะ
ตรงนี้ก็ได้มาอ่ะ ไหว้พระอ่ะ
ใหญ่
ให้ลูกถือ ใช้ธูปกี่ดอก
ถูกสามดอก
ธูป3 ดอก คน เรามาวันหยุดครับคนเลยเยอะ มานั่งสมาธิให้นะครับผม นี่ครับว่า น้ำผึ้ง ไหว้หันไปทางนู้น เลย โอเคเดี๋ยวผมขอ นั่งสมาธิกันนะ เดี๋ยวไปตัดต่อ โอ้ยปลาตัวใหญ่ครับ เห็นปลาป่ะ ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้นี่ทับทิมขึ้นมาเนี่ย โอ้ ตัวเบิ่มเลย วันนี้เรามาคนเยอะครับผม
ป๊าป๊า
ครับ
ฮะ เดี๋ยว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 
เรียบร้อย ของทำเป็นแค่สามนะ
ดูลอตเตอรี่ให้ยายก่อนแล้วเขาจะเอาลอตเตอรี่
พี่ก็ได้376ทะเบียนรถยนต์มา
จะเอาวันเกิดลูก
2 ใบอ๋อ27เหรอ827นะ แม่ยายจะเสี่ยงโชคแม่ยายจะเสี่ยงโชค น้ำผึ้งใจเย็นน้ำผึ้งจะเหมาแผงไม่ได้นะ
ใบเดียวลูกใบเดียว
ไหนน้ำผึ้งมีอะไรมาป้าดูดิโอ้โหนี่เลขป้าซื้อเมื่อวานไอ้งวดที่แล้วเลย26ทะเบียนมอเตอร์ไซค์อันนี้ซื้อรถยนต์แทนนะผม เอาไหนว่าจะเอาวันเกิดเขาไงวันที่27เนี่ยมีอ่ะ27นี่ไง27
เอาไหน 27 หยิบมาให้แม่ใบหนึ่ง
นั่นน่ะอ่ะ 427นะ
ใบหนึ่ง
นี่หนึ่งอ่ะดึง อ่า
จ้ะแม่เดินขึ้นทางนี้ได้เลย คาถาเดียวกับ ที่นั่นแหละแม่ บทสวดเดียวกัน
อืม
เพราะพี่น้องกันเรากันเองแค่นี้วัดไผ่ล้อม
อันนี้วัดอะไรนะ วัดไผ่ล้อม
ตำบลบางป่าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ไม่เป็นไร
200แล้วก็
อันนี้เรามา คนรู้จักกันร้านข้าวหมูแดงครับพ่อพี่เขาเสีย นี่ฮะอากง อากงอากงอากง อากงอยู่ข้างในเราเข้าไปไหว้แล้วนะไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเงี้ย เจ๊ยานะเจ๊ยาเจ๊ยาข้าวหมูแดงครับผมส
ค่ะสวัสดีค่ะ
วัสดีครับ
กินข้าวหมูแดง
อายุเท่าไหร่
90แน่ๆมีป้ายอยู่บอกมาเลย
90
มาไปดูมาไปดูมานี่
90
90 90แล้วก็90ใช่90กว่าแล้วนะ91จาก91แล้วนะ
สรุป91หรือ90
ซื้อ2เลขได้เลย
เอาซื้อ2เลข <laughs> เมื่อกี้ก็ ซื้อกันไปคนละ2ใบ
เหรอ
แม่ยาย2ใบผม 2ใบ
นี่ นี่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 
แล้วก็น้องบี2ใบเอานี่เขาเขียน
นี่ 90แล้วก็ฝาโลงด้วย
90อ๋อฝาลงฝาลง ฝาลงฝาลง
นี่แหละถึงอยากให้มาดู
นี่ อายุ90ฝาลง 7723มั้ยเนี่ย
แล้วก็ ใช่723นี่
เอ้าลูกสาวเกิดวันที่27
นี่พศเอ๊ะไม่ใช่วันที่เสียวันที่เสียนี่เลยวันที่22เสียวันที่22ตอนเย็น
ชื่ออ่านจริงๆอ่านโอหรือโอ
ชื่อโอ โอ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 
มันมีวอล วัดไผ่ล้อมอำเภอเมือง ราชบุรีครับผม มางานพ่อพี่ข้าวหมูแดง ต้นไม้ที่วัดนี้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ หูกวางว่าทำไมมันใหญ่สูงวะ ศาลาสวยครับนี่ อันนี้ราชบุรีอันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรเนี่ยเราก็ลืมถามเจ้าของงาน นี่ไปยืนถ่ายตรงนี้ดีกว่านี่
ไม่เอายายขึ้นไปแล้วน่ากลัว
ไม่นักว่าหรอ โอ้ มา ไม่ ได้ไม่เป็นไรแข็งแรง มาถ่ายกับป้ามาแล้วให้แม่ถ่ายตรงนู้น มา จับมือไว้อ่ะถ่ายอ่ะ ไม่ต้องจับเหล็กนะไม่ต้องจับราว ถ่ายยัง อ่ะถ่ายแนวนี้อ่ะ หน้าตกกุ้งเลยเนี่ย
นี่ก็ตกพอดีอ่ะ ก็ต้องจกแล้วก็ต้องตกพอดีอ่ะ
ตรงนู้นว่าวัดอะไรไม่รู้
น่าจะสวย
อ่ะ บายบายแม่ดิ
บายบาย
อ่ะมาป้าอุ้ม หนึ่งสองสาม อ่ะแม่บี
แม่บี
อ่ะมาโบกมือ ยิ้มหน่อย
มันหวาดเสียวอะ
อ่ะไป มันต้องมีเสียวมั่งร่างเราจะได้มีต่อมไง
ป๊าป๊า
ไม่เป็นโรคหัวใจ
ไป
วัดไผ่ล้อมตำบลบางป่า อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผม จับมือป้าไว้เดี๋ยวกันลื่น อุ้ยดูเต่าดิทำหน้าตกใจ
นี่ ด้วย
บ๊ายบายกันนะจ้าไปก่อนนะเจ้อเพราะจะรอสวดถึงทุ่มครึ่งคงยังไม่ไหว
โอ้คนเสียวคนสวยไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ไปก่อน จะรอสวดทุ่มครึ่งคง
มากขอบคุณมากมากครับ
ไม่ไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่ไกลอยู่ไกลมาแค่นี้ดีใจมากแล้ว
อันนี้แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำแม่กลอง
อ๋อแม่กลอง
แม่น้ำแม่กลอง
โอ้แต่เมื่อกี้ น่าตกกุ้งกับปลากระทิงนะ
มีกุ้งปลากระทิง
เหรอ
กุ้งมี
กุ้งเนี่ยมันน้ำช่วงนี้น้ำแดงเนี่ยตกกุ้ง
แต่เขาตกปลาได้แต่ไม่รู้ปลาเลยนะเขามีตกปลากันอยู่นะ
อ๋อ
เขามีตกปลา
แล้วนี่ อะไร
เป็นของชำร่วย
ของชำร่วยเหรอ โอ้ทีหลังก็ให้ครบทำก๋วยเตี๋ยวได้
ป๊าป๊าต้องไปกับหนูเลยป๊าป๊าต้องไปกับหนูด้วยนะเพราะ ว่า
นี่ก็
พี่ไปกับป๊าป๊า เอาทีละกล้องทีละกล้องให้ป๊าป๊าถ่ายก่อน เอาทีละกล้อง
พูด เขินทำไมทีพูดไม่พูดเขิน จะปัดเหนียว
เป็นอ่ะหนู